ในม่านอันแสนอบอุ่น สมแหมว แมวตัวน้อยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับเจ้านาย ผู้เป็นทุกสิ่ง
แต่แล้วความปกติก็หายไป พร้อมกับแสงสีฟ้าปริศนา
ท่ามกลางความสับสน สมแหมวพบทางเข้าสู่โลกที่ไม่มีใครคาดคิด ประตูแห่งจินตนาการกำลังรอเธออยู่ นี่คือการตัดสินใจครั้งสำคัญ ที่จะพาเธอไปเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่เคยเห็น
เมื่อก้าวผ่านประตู โลกใบใหม่ก็เผยตัว ดินแดนแห่งแสงสีที่สมแหมวไม่เคยจินตนาการถึง เธอรู้สึกว่า เธอช่างตัวเล็กเสียเหลือเกิน กับความมหัศจรรย์ตรงหน้านี้
เมื่อความหวังริบหรี่ แสงนำทางก็ปรากฏ ผู้วิเศษแห่งป่าจะชี้ทางให้สมแหมว
พลังแห่งความรักจะนำพาสู่หนทางที่แท้จริง
เส้นทางที่สว่างไสวกลับซ่อนอุปสรรคที่ไม่คาดฝัน สมแหมวจะเอาชนะมันได้อย่างไร ความฉลาดคืออาวุธของเธอ
เบื้องบนก้อนเมฆคือความหวังที่ใกล้เข้ามา เสียงเรียกของเจ้านาย ดังก้องในใจสมแหมว
เหมียวเหมียว
แต่การจะเข้าถึงมันไม่ง่ายอย่างที่คิด ม่านพลังที่แข็งแกร่ง ไม่มีอะไรจะหยุดยั้งพลังแห่งความผูกพันของสมแหมวได้ ความรักแท้คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ในที่สุดเธอก็พบ แต่เจ้านายกลับกำลังหลับไหล
เหมียวเหมียว
พลังจินตนาการกำลังถูกดูดไป สมแหมวต้องหยุดมันก่อนที่จะสายเกินไป
ความจริงอันน่าตกใจ คริสตัลมันกำลังดูดกลืนทุกจินตนาการ นี่คือต้นตอของปัญหาทั้งหมด
เหมียว
มีเพียงทางเดียวเท่านั้น คือต้องทำลายมัน
การต่อสู้เพื่ออิสรภาพ สมแหมวต้องเผชิญหน้ากับผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งที่สุด นี่คือโอกาสเดียวเพื่อช่วยเจ้านาย ให้ได้กลับบ้าน คริสตัลแตกสลายแล้ว พลังจินตนาการกำลังไหลกลับคืน โลกกลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง
สมแหมว
แสงสว่างแห่งความหวังกลับคืนมาแล้ว
ในที่สุด บ้านที่อบอุ่นที่สุดก็กลับคืนมา
พร้อมกับความผูกพันที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม
สมแหมว ขอบคุณนะ
เพราะความรักและความผูกพัน คือพลังที่แท้จริงที่สร้างสรรค์ทุกสิ่งได้อย่างไม่รู้จบ